สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมทัชบอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะฮะในวันที่ 16 มีนาคม ใครที่ผ่านเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัชบอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์บอลในวันนี้เรามาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะฮะที่ทัดหยิบมาให้กับนักลงทุนทั้งหมด 5 คู่ด้วยกัน ผลประกอบการว่าจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมกันเลยนะครับ ในคู่ที่ 1 จะเป็นเรอัลมาดริดนะฮะเปิดบ้านพบเจอกับลิเวอร์พูลนะครับในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะจากลิเวอร์ไปที่1-0นะครับก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้นะฮะก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะเปิดหัวมาก็สวยกันเลยนะครับส่วนคู่ที่ 2 จะเป็นนาโปลีเปิดบ้านพบเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างนาโปลีนะครับก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเหมือนกันนะฮะก็เก็บชัยชนะจากแฟรงก์เฟิร์ตไปที่3-0นะครับก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนอีก1คู่นะครับก็หวานเจี๊ยบและรับทรัพย์กันไปเลยนะฮะในค่ำคืนนี้และคู่ที่ 3 จะเป็นไบรตันพบเจอกับคริสตัลพาเลซในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างไบรตันนะฮะก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับก็หวานเจี๊ยบและรับทรัพย์กันไปอีก1คู่นะครับก็บอลเข้ามาทั้งหมด3คู่ติดแล้วนะฮะตอนนี้เรามาลุ้นคู่ที่4กันเลยนะครับและคู่ที่ 4 จะเป็นเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะฮะก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะฮะที่บุกไปเก็บชัยชนะจากเซาท์แฮมป์ตันที่2-0นะครับก็หวานเจี๊ยบและทำกำไรให้กับนักลงทุนอีก1คู่ด้วยกันนะครับส่วนคู่ที่5นะครับคู่สุดท้ายของรายการนะครับจะเป็นการเปิดบ้านของซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านพบเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ไม่ทำให้กับนักลงทุนผิดหวังนะฮะก็สามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากซันเดอร์แลนด์ในนอกบ้านไปที่2-1นะฮะก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้อีกแล้วนะครับในคู่นี้ก็ถือว่าหวานเจี๊ยบกันเลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้และเรามาสรุปผลประกอบการทั้งหมดนะครับที่ทัดหยิบมาให้กับนักลงทุนทั้งหมด5คู่ก็เข้าไปที่5คู่เต็มนะครับก็ถือว่าจัดว่าเด็ดพอสมควรนะครับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปเต็มตีนหรือเต็มคาราเบลกันเลยนะฮะและส่วนนักลงทุนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูนะครับที่ไม่อยากพลาดทรรศนะบอลดีๆจากทัชบอลล้มโต๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัชบอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับ เรามาดูฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันบ้างนะฮะจะมีทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันที่ทัดหยิบมาให้กับนักลงทุนมาวิเคราะห์ในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับคู่ที่ 1 ก็จะเป็นเรอัลเบติสเปิดบ้านพบเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาก่อนแล้วครับ 1 ครั้ง แล้วก็ส่วนคู่ที่ 2 จะเป็นไฟร์บวร์กเปิดบ้านพบเจอกับยูเวนตุสและคู่ที่ 3 จะเป็นเฟเยนูร์ดเปิดบ้านพบเจอกับซักตาโดเนตและคู่ที่ 4 จะเป็นเฟเนบาเช่เปิดบ้านพบเจอกับเซบียาและคู่ที่ 5 จะเป็นอาร์เซนอลฮะที่เปิดบ้านพบเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนและคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นการเปิดบ้านของเรอัลโซเซียดาดนะที่เปิดบ้านพบเจอกับ SA โรมาก็หยิบมาให้กับนักลงทุนทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันนะครับว่าในค่ำคืนนี้ถ้าจะให้ไปที่ตัวไหนก็ต้องมาติดตามชมกันฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่ 1 กันเลยนะครับจะเป็นเรอัลเบติสที่เปิดบ้านพบเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมด 2 ครั้งก็จะเป็นเรอัลเบติสเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 1 ครั้งแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะที่เก็บชัยชนะจากเรอัลเบติสไปที่ 4-1 ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้ง 2 ทีมนี้นะฮะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรทีมต่อก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ทีมต่อจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ ส่วน 5 นัดล่าสุดของเรอัลเบติสนะฮะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็ ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะฮะก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดด้วยกันเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัดก็ยังถือว่าใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขายังทำผลงานได้ดีและเป็นที่จับตามองว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บ 3 แต้มหรือเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของเรอัลเบติสนะฮะก็จัดว่าเด็ดพอสมควรทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 4 นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ส่วน 5 นัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์นะฮะก็ถือว่าฟอร์มของพวกเขานะฮะยังร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัดแพ้ 1 นัดเสมอ 1 นัดก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านจากเรอัลเบติสได้หรือไม่ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนนะฮะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดพลาดไปทั้งหมด 2 นัดนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ จะสามารถเก็บชัยชนะในนอกบ้านได้หรือไม่นะฮะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเรอัลเบติสกันบ้างก็จะใช้เปเรสเป็นหน้าเป้าที่จะล่าตะข่ายให้กับเรอัลเบติสนะฮะก็ต้องมาดูว่าเปเรสจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่และผู้เล่นกองกลางจะใช้จวนมีโจอาควินเฮนริเก้คาวันโยและโรดิเกสนะครับเป็น 5 ตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมส่วนผู้เล่นกองหลังจะใช้แอปเนอร์ฟิลิเป้เปสเซลล่าและซาบารีนะครับเป็น 4 ตัวแนวรับของเรอัลเบติสในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า 4 ตัวแนวรับของพวกเขา จะสามารถต้านทานกองหน้าของปีศาจแดงได้หรือไม่นะฮะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กัน ส่วนผู้รักษาประตูก็จะใช้เบาโวเป็นผู้รักษาประตูที่เฝ้าเสานะฮะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆ ก็จะมีทั้งหมด 1 ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้ และส่วนระบบแผนการเล่นของเรอัลเบติสก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 ที่จะลงไปฟาดแข้งกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะฮะ ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จะใช้เวกฮอตเป็นหน้าเป้าที่จะล่าตะข่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าเจ้าตัวนะฮะจะยิงลูกที่ 2 ให้กับทีมได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ส่วนผู้เล่นกองกลางจะใช้ซานโช บูโน่ แอนโทนี เฟส และคาซิมิโร่นะฮะ เป็น 5 ตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสเกมในค่ำคืนนี้ และผู้เล่นกองหลังจะใช้มาเลเซีย มาติเนส วาราน วาวิสก้านะครับ เป็น 4 ตัวแนวรับของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า 4 ตัวกองหลังของพวกเขานะฮะจะต้านทานกองหน้าจากเรอัลเบติสได้หรือไม่ ส่วนผู้รักษาประตูก็จะใช้ DKR นะครับ เป็นผู้รักษาประตูที่เฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงในค่ำคืนนี้ และผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้ และระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 นะฮะที่จะลงไปฟาดแข้งกับเรอัลเบติสในค่ำคืนนี้ ก็ต้องมาดูว่าทั้ง 2 ทีมนี้นะฮะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะ และเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต่อให้กับเรอัลเบติสที่ 0.5 หรือครึ่งลูก ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่ง และเรทราคาในคู่นี้ทัดยังคิดว่าปีศาจแดงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะยังดูดีกว่าเรอัลเบติสอย่างแน่นอนในณเวลานี้ และที่ทัดคิดว่านะครับที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องเป็นปีศาจแดงอย่างแมนเชสเตอร์นะฮะและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคู่ที่1นะครับส่วนคู่ที่ 2 จะเป็นไฟบวกเปิดบ้านพบเจอกับยูเวนตุสนะฮะในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมานัดล่าสุดนะครับก็จะเป็นยูเวนตุสที่สามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้นะก็ชนะไปที่1-0 ก็ต้องมาดูว่านัดนี้ไฟบวกจะสามารถเก็บชัยชนะคืนจากยูเวนตุสในนัดที่ผ่านมาได้หรือไม่นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับตอนแฮนดี้แคปทำกำไรก็เป็นทีมต่อที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนนะฮะและเรามาดู 5 นัดล่าสุดของไฟบวกกันบ้างนะฮะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้มาตรฐานนะฮะก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดด้วยกันเสมอ 2 นัด และแพ้ 1 นัดเท่านั้นนะฮะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็ถือว่ายังทำผลงานได้ดี และเป็นที่จับตามองว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บ 3 แต้มหรือเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันพลาดเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น ที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ส่วนยูเวนตุสนะฮะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะครับในช่วงณเวลานี้ ก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดด้วยการแพ้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้น ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากไฟบวกนอกบ้านได้หรือไม่ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะ ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของยูเวนตุสก็จัดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนเป็นกอบเป็นกำกันเลยนะครับ ก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 4 นัดด้วยการพลาดเพียงแค่นัดเดียวนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ จะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ และเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของไฟบวกกันบ้างนะฮะ จะใช้กีโฟ ฮาเลอร์ ซันไลท์นะฮะ เป็น 3 แนวหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับไฟบวกในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็ต้องมาดูว่า 3 ตัวกองหน้า จะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะ ส่วนผู้เล่นกองกลางจะใช้กุนเทอร์ เฮอร์เฟลลอร์ เอ็กเกสไตและคูเบอร์นะครับ เป็น 4 ตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมในค่ำคืนนี้ ส่วนผู้เล่นกองหลังของไฟบวกก็จะใช้เลียนฮาร์ด จินเตอร์ เซนดิเลียนะครับ เป็น 3 ตัวแนวรับของไฟบวกในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า 3 ตัวกองหลังของพวกเขานะจะสามารถต้านทานกองหน้าจากยูเวนตุสได้หรือไม่ ส่วนผู้รักษาประตูจะใช้มาร์คแฟรงเกนนะฮะเป็นผู้รักษาประตูที่เฝ้าเสาให้กับไฟบวกในค่ำคืนนี้ ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บหลักๆ ก็จะมีทั้งหมด 1 ตัวด้วยกันนะฮะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้ และระบบแผนการเล่นของไฟบวกในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-4-3 นะฮะก็จะเน้นในเกมรุกมากขึ้นนะฮะในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าไฟบวกจะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของยูเวนตุสนะฮะจะใช้วาโฮวิชและดีมาเรียนะฮะเป็น 2 แนวหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับยูเวนตุสในค่ำคืนนี้ ก็ต้องมาดูว่า 2 ตัวกองหน้าของพวกเขาจะใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ และผู้เล่นกองกลางก็จะใช้คอร์ติส ลาบิโอ ลาโคเทลลี่ มิเลนติ และกวาดาโดนะฮะเป็น 5 ตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสเกมในค่ำคืนนี้ และผู้เล่นกองหลังของยูเวนตุสนะฮะก็จะใช้เพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็จะใช้ดานิโล ลูกานี ซิกลิโอนะฮะเป็น 3 ตัวแนวรับของยูเวนตุสในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า 3 ตัวกองหลังของพวกเขานะจะต้านทานกองหน้าจากไฟบวกได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะส่วนผู้รักษาประตูก็จะใช้เซตนี่เป็นผู้รักษาประตูเฝ้าเสา และผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะฮะที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ยูเวนตุสจะมีแท็กติกและแผนอะไรนะฮะที่จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากไฟบวกได้ ส่วนระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-5-2 นะฮะที่จะลงไปฟาดแข้งกับไฟบวกในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันว่าทั้ง 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ และเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นยูเวนตุสทีมเยือนนะฮะที่ต่อให้กับไฟบวกที่ราคาปปราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกนะครับและเรทราคาในคู่นี้ทัดยังคิดว่าน่าจะเป็นยูเวนตุสนะฮะในณช่วงเวลานี้ที่จะดูดีกว่าไฟบวกอย่างแน่นอนและในคู่นี้นะครับทัดคิดไม่มากทัดขอจิ้มไปที่ทีมเยือนอย่างมาลายูเวนตุสนะฮะในคู่ที่ 2 ของรายการในค่ำคืนนี้และราคาสูงต่ำนะฮะทัดให้นักลงทุนไปที่ราคาสูงนะครับคิดว่ามีแน่นอนนะฮะ3เม็ดส่วนคู่ที่3นะฮะจะเป็นเฟเยนูร์ดที่เปิดบ้านพบเจอกับซักตาโดเนตนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาก่อนแล้วฮะทั้งหมด 3 ครั้งนะครับก็จะเป็นซักตาโดเนตที่ดูดีกว่าเฟเยนูร์ดอย่างแน่นอนนะก็สามารถเก็บชัยชนะจากเฟเยนูร์ดไปทั้งหมด 2 นัดด้วยกันแล้วก็เสมอกันที่ 1 นัดนะฮะก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้จะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้นะฮะส่วนแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนก็จะเป็นทีมต่อนะฮะที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากกว่าและเรามาดู 5 นัดล่าสุดของเฟเยนูร์ดกันบ้างนะฮะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดและยอดเยี่ยมพอสมควรนะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดรวดแล้วก็เสมอ 1 นัดนะฮะก็ยังไม่แพ้ใครมานะครับใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะจากซักตาโดเนตได้หรือไม่ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นอีก 3 นัดนะฮะยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้จะเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ส่วน 5 นัดล่าสุดของซักตาโดเนตนะครับก็ไม่เบาเหมือนกันนะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัดก็ยังถือว่าใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาทำผลงานได้ดีและเป็นที่จับตามองว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะจากเฟเยนูร์ดได้หรือไม่นะฮะส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของซักตาโดเนตก็จัดว่าเด็ดพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำให้กับนักลงทุนเลยนะก็ทำกำไรไปที่ 4 นัดด้วยกันแล้วก็พลาดเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือเปล่านะครับส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเฟเยนูร์ดนะก็จะใช้ดานิโลนะฮะเป็นหน้าเป้าที่จะลาดตะข่ายให้กับเฟเยนูร์ดในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าเดนิโลจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะฮะที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้เฟเยนูร์ดจะสามารถเก็บ 3 แต้มหรือเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่และระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 นะฮะที่จะไปฟาดแข่งกับซักตาโดเนต ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของซักตาโดเนตนะจะใช้ลาซีน่าตาโอเล่นะครับเป็นหน้าเป้าที่จะลาดตะข่ายให้กับซักตาโดเนตนะฮะก็ต้องมาดูว่าลาซีน่าตาโอเล่จะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีทั้งหมด0ตัวนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะฮะและระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-1-4-1 นะก็จะเน้นแนวเกมรับและเกมกลางมากขึ้นนะก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะจากเฟเยนูร์ดได้หรือไม่ ส่วนเรทราคาในคู่นี้นะครับเรามาดูกันเลยนะฮะก็จะเป็นเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับที่ต่อให้กับซักตาโดเนตที่ 1 ลูก ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่ง และเรทราคาในคู่นี้นะฮะทัดคิดว่าซักตาโดเนตน่าจะไม่แพ้เฟเยนูร์ดอย่างแน่นอนนะครับดีที่สุดของพวกเขาก็น่าจะเสมอนะฮะในคู่นี้ทัดยังคิดว่าซักตาโดเนตน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างซักตาโดเนตนะครับในคู่ที่ 3 ของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนคู่ที่ 4 จะเป็นเฟเนบาเช่ที่เปิดบ้านพบเจอกับเซบีย่านะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันก็จะเป็นเซบีย่านะฮะที่สามารถเก็บชัยชนะจากเฟเนบาเช่ไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกัน และก็เฟเนบาเช่ก็สามารถเก็บชัยชนะจากเซบีย่าเหมือนกันนะฮะก็เก็บไปที่ 1 นัดเท่านั้นนะฮะส่วนแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนก็จะเป็นทีมต่อนะฮะที่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันพลาดเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้น ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทีมต่อจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ส่วน 5 นัดล่าสุดของเฟเนบาเช่นะครับก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้เฟเนบาเช่จะมีความพร้อมเท่าไหร่นะครับที่จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของเฟเนบาเช่ก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันพลาดไปแค่ 2 นัดเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ส่วน 5 นัดล่าสุดของเซบีย่านะครับของพวกเขาก็ทำผลงานก็ไม่แย่มากเท่าไหร่นะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัด แพ้ไปที่ 3 นัดรวดนะครับก็ต้องมาลุ้นว่าเซบีย่าในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะจากเฟเนบาเช่ได้นะฮะส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของเซบีย่าก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นพลาดไปทั้งหมด 3 นัดนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเฟเนบาเช่ก็จะใช้มัตซูอายีและวาเลนเซียนะฮะเป็น 2 แนวหน้าที่จะล่าตะข่ายให้กับเฟเนบาเช่ในค่ำคืนนี้นะฮะก็ต้องมาดูว่า 2 ตัวกองหน้าของพวกเขาจะใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของเฟเนบาเช่ก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บใดๆนะฮะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นของเฟเนบาเช่ในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-5-2 นะฮะที่จะลงไปฟาดแข้งกับเซบีย่าในค่ำคืนนี้ ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเซบีย่านะฮะก็จะใช้ ยูซุฟเอ็นเนลลี่นะครับเป็นหน้าเป้าที่จะล่าตะข่ายให้กับเซบีย่าในค่ำคืนนี้ ก็ต้องมาลุ้นว่ายูซุฟเอ็นเนลลี่จะสามารถใส่สกอร์ให้กับเซบีย่าได้หรือไม่ และนักเตะที่บาดเจ็บของเซบีย่าหลักๆนะฮะก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้นะส่วนระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-4-2-1 นะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับเฟเนบาเช่ในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าทั้ง 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะ และเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะก็จะเป็นเฟเนบาเช่ที่ต่อราคาปปให้กับเซบีย่านะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่ง และเรทราคาในคู่นี้ถ้ายังคิดว่าทีมเยือนอย่างเซบีย่านะฮะน่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้ม หรือเก็บชัยชนะจากเฟเนบาเช่ได้อย่างแน่นอน และทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับและในคู่นี้นะทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเซบีย่านะฮะในคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนนักลงทุนคนไหนที่เห็นต่างจากทัดบอลล้มโต๊ะนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube กันได้เลยนะฮะหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่านะครับในค่ำคืนนี้ และเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่ 5 กันเลยนะฮะก็จะเป็นอาร์เซนอลนะฮะเปิดบ้านพบเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนทั้ง 2 ทีมนี้นะครับก็เคยพบเจอกันมาก่อนแล้วในนัดล่าสุดก็เสมอกันไปที่2-2 ก็ต้องมาลุ้นว่านัดนี้ของพวกเขานะครับจะเป็นทีมไหนนะฮะที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรให้กับนักลงทุนทีมต่อก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นพลาดไปทั้งหมด 2 นัดนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ทีมต่อจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ ส่วน 5 นัดล่าสุดของอาร์เซนอลนะฮะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาจัดว่าเด็ดพอสมควรก็ยังไม่แพ้ใครมานะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดด้วยการเสมอ 1 นัดก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้อาร์เซนอลจะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นพลาดไปทั้งหมด 2 นัดและยก 1 นัดนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ส่วน 5 นัดล่าสุดของสปอร์ติ้งลิสบอนก็ไม่แพ้อาร์เซนอลเลยนะฮะก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดด้วยกันแล้วก็เสมอ 1 นัดนะครับใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดและเป็นทีมที่น่าจับตามองนะฮะว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปถล่มหรือว่าบุกไปเก็บชัยชนะจากปืนใหญ่อาร์เซนอลได้หรือไม่นะครับก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรของสปอร์ติ้งลิสบอนก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันพลาดเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นอีก 1 นัดนะฮะยกนะครับยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ทั้ง 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้เก็บชัยชนะและเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของอาร์เซนอลกันบ้างนะฮะจะใช้โลวี่มาตินเนลลี่เนซันนะครับเป็น3ทหารเสือที่จะล่าตะข่ายให้กับอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า3ทหารเสือของพวกเขานะจะใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่และผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆก็จะมีทั้งหมด1ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้ และระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-3-3 นะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับสปอร์ติ้งลิสบอนในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้ง2ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะ ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะก็จะใช้เปาลินโย มาคัส เอ็ดเวิร์ด และตริงเกานะครับเป็น 3 แนวหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า 3 ตัวกองหน้าของพวกเขาจะใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่และผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆก็จะมีทั้งหมด 1 ตัวนะฮะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้ ส่วนระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-4-2-1 นะครับที่จะลงไปฟาดแข้งกับปืนใหญ่อาร์เซนอลในค่ำคืนนี้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าทั้ง 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ และเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นอาร์เซนอลที่ต่อให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนที่ 1 ลูกหรือ 1 ลูกควบครึ่ง ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 หรือ 2 ลูกควบครึ่ง 3 นะครับและเรทราคาในคู่นี้ทัดยังคิดว่าสปอร์ติ้งลิสบอนน่าจะไม่แพ้อาร์เซนอล 2-0 อย่างแน่นอนนะครับดีที่สุดของอาร์เซนอลนะฮะก็น่าจะชนะเพียงแค่ 1-0 เท่านั้นนะครับและถ้าชนะ 1-0 นะฮะก็จะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่จะชนะเรทราคาและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะและเรทราคาในคู่นี้นะครับถ้าคิดยังไงก็จะออกมาเสมอกันอย่างแน่นอนต่อเวลาพิเศษแน่นอนนะครับในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะในค่ำคืนนี้ในคู่ที่ 5 ของรายการนะฮะส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่เห็นต่างจากทัดบอลล้มโต๊ะนะครับสามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่านะครับในค่ำคืนนี้และเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้กันบ้างนะฮะก็จะเป็นเรอัลเซลโซดาที่เปิดบ้านพบเจอกับ SA โรม่าในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาก่อนนะครับในนัดล่าสุดก็จะเป็น SA โรม่าที่สามารถเก็บชัยชนะจากเรอัลเซลโซดาไปที่ 2-0 ก็ถือว่าเด็ดพอสมควรนะครับ SA โรม่าในช่วงณเวลานี้ส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรให้กับนักลงทุนก็จะเป็นทีมต่อที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้อีกหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและเรามาดู 5 นัดล่าสุดของเรอัลเซลโซดาดกันบ้างนะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้สักนัดนะครับดีที่สุดของพวกเขาก็เสมอไปที่ 3 นัดแพ้ 2 นัดก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรนะที่จะสามารถเก็บชัยชนะจาก SA โรม่าได้นะครับก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรของเรอัลเซลโซดาดก็จัดว่าแย่พอสมควรนะครับยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้สักนัดนะฮะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขา และเรามาดู 5 นัดล่าสุดของ SA โรม่ากันบ้างนะครับใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกัน แล้วก็แพ้ไปที่ 2 นัดนะฮะก็ยังถือว่า 5 นัดล่าสุดของพวกเขายังทำผลงานได้ดี และเป็นที่จับตามองว่าในค่ำคืนนี้ จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะและ 3 แต้มนอกบ้านตัวเองได้หรือไม่นะฮะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรของ SA โรม่านะฮะก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนทั้งหมด 3 นัดด้วยการพลาดไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นนะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ SA โรม่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าทั้ง 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบต่อไปได้นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเรอัลเซโซดาดกันบ้างนะจะใช้เชอร์ลอตคูโบซินวานะฮะเป็น 3 ตัวแนวหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับ เรอัลเซโซดาดในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า 3 ตัวกองหน้าของพวกเขาจะใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะครับก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าจะสามารถเก็บ 3 แต้มหรือเก็บชัยชนะได้หรือไม่ส่วนระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-3-2-1 นะฮะที่จะลงไปฟาดแข่งกับ SA โรม่าในค่ำคืนนี้ และรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของ SA โรม่านะครับก็จะใช้อาบราฮัมดิบาล่าชาลาวีนะครับเป็น 3 ตัวทหารเสือที่จะสังหารประตูให้กับ SA โรม่าในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่า 3 ตัวกองหน้าของพวกเขาจะใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของ SA โรม่าก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับที่ยังไม่สามารถลงไปฟาดแข้งในค่ำคืนนี้ได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ SA โรม่าจะมีความพร้อมเพียงเท่าไหร่ที่จะสามารถบุกไปเก็บ 3 แต้ม หรือเก็บชัยชนะจากเรอัลเซลโซดาดในนอกบ้านได้นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-4-2-1 นะฮะที่จะลงไปฟาดแข้งกับเรอัลเซลโซดาดในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าทั้ง 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ และเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเรอัลเซลโซดาดที่ต่อให้กับ SA โรม่าที่ 0.5 หรือครึ่งลูก ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูก และเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดมองว่าทีมเยือนอย่าง SA โรม่าน่าจะไม่แพ้เรอัลเซลโซดาดอย่างแน่นอนนะครับ ทัดยังมองว่า SA โรม่าน่าจะผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบลึกได้อย่างแน่นอนนะ และในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง SA โรม่านะครับในคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่เห็นต่างจากทัดบอลลมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะฮะหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่านะครับก็จบกันไปทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันนะที่ทัดนำมาวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนนะฮะก็มาทบทวนกันอีกครั้งนะครับว่าทัดให้ไปที่คู่ไหนกันบ้างนะครับในคู่ที่ 1 จะเป็นเรอัลเบติสที่เปิดบ้านพบเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ ปีศาจแดงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะคิดว่าน่าจะสามารถเก็บ 3 แต้มและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอนนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 จะเป็นไฟร์บวร์กเปิดบ้านพบเจอกับยูเวนตุสในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ยูเวนตุสนะฮะก็คิดว่าน่าจะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ และคู่ที่ 3 จะเป็นเฟเยนูร์ดเปิดบ้านพบเจอกับซักตาโดเนตทัดก็ให้ไปที่ทีมเยือนอีกเหมือนกันนะครับก็คิดว่าน่าจะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะในคู่นี้ ส่วนคู่ที่ 4 จะเป็นเฟเนบาเช่เปิดบ้านพบเจอกับเซบีย่าทัดก็ให้ไปที่เซบีย่าส่วนคู่ที่ 5 จะเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้าน พบเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนทัดก็ให้ไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะและคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นเรอัลโซเซียดาดทัดก็ให้ไปที่ SA โรม่านะครับก็จะเป็นทีมเยือนทั้งหมด 6 คู่นะฮะที่ทัดให้กับนักลงทุนไปนะครับก็ต้องมาลุ้นว่าจะเข้าทั้งหมดกี่คู่นะฮะในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบอลล้มโต๊ะในค่ำคืนนี้นะฮะคิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัดขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ